คู่ต่อไปก็ เด่นดวงกับเพชรภาคภูมิเตรียมพร้อมนะครับเพชรแสนคมกับพิมหายแล้วก็ ไปที่เชิดมงคลกับมาลัยเงินนะครับ
มาดูคู่นี้นะครับ
อ่ะเหลืออีกสี่คู่ครับพร้อมบนเวที
คุณเดี่ยววิหกที่ประชาสัมพันธ์คุณเดี่ยววิหก คู่นี้สองหมื่นกับห้าพันเลยครับ
เอาละครับคู่ต่อไปก็ขึ้นมานั่งรอเลยนะครับ เด่นดวงสองคนซับกับเพชรภาคภูมิสจารุวรรณนะครับ
เพชรพระภูมิแจ้งมาหนึ่งพันกับห้าร้อยนะครับให้เด็ดดวงรับทราบ
เหลือสี่คู่ครับบนเวทีครับพี่น้องชาวมวย อ่าอาจารย์สงกรานต์รับทราบนะอีกสี่คู่ เดี๋ยวจะได้กลับบ้านดงแล้ว ครูบ้านดงตัวแท้ตัวจริงนะครับอาจารย์สงกรานต์
คู่นี้นี่ถือว่าเป็น คู่เอกหญิงครับ ทางด้านมุมแดงก็คือเพชรมณีครับซ้อมอยู่สิงห์ท่อน้ำนะครับ มีอาจารย์ถาวรไกรศรีประมุขค่าย ครูหนุ่ยอลงกรไกรศรีครับ หัวหน้าสตาฟเทรนเนอร์มีท่านนายกแอดธนวัฒน์อภัยศิลาสนับสนุนนะครับแล้วก็มีคุณครูอภิชาติ รัศมีครับ ส่วนน้ำเงินนะครับ ทางด้านของประกายดาว ส่วนเป๋มวยไทยนะครับหรือว่าทัดดาวเดิมนะครับ น้องทัดดาวครับ
อ้าวนี่คุณวิทยาครับเตรียมจะถอดมงคลแล้ว ศึกยอดมวยสยามแล้วครับ โปรโมเตอร์คุณสมศักดิ์รัตน์
ถ้าถ้าจำถ้าจำไม่ผิดน่าจะทัดดาวสองบริสุทธิ์นะครับ ลูกศิษย์ของอาจารย์แก่น วันนี้ก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสมัย มวยไทยซอฟต์พาวเวอร์นะครับมากำลังบูมเลยครับ
อ้าว
สองหมื่นกับห้าพันนะ โอ้ ดูครับ คุณครูจาก ลังสิตครับ
อ่า แดงก็
คุณครูอภิชาติรัศมีนะครับ
ครูอภิชาติรัศมีน้ำเงินก็คุณครูเหมือนกันครับคุณครูวินครับ คุณครูวินหยัดนะครับ
คุณครูวินีส่วนมากจะสอนเป็นภาษาจีนนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี่จะมีสอนพิเศษสอนภาษาจีน
แกเก่งคณิตศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ประมาณนี้นะครับ ครูวิน
ทีมงานมามารับเดิมพันเนอะทีมงานทีมงานแบงค์แสนครับ มันร้อนมือแล้วครับร้อนมือแล้ว
อ้าวมวยครูกับมวยครูครับ มวยครูอภิชาติกับมวยครูวิน ใครจะเข้าเส้นชัยตามไปดูครับ เอาละครับ สาวสวยศรีสะเกษเจอสาวสวยจากอุบลนะครับ สวยทั้งคู่สวยคนละแบบสวยคนละแนว แม่ถีบยันเอาไว้ครับ หมอนยันหลัก อาจารย์สมเพียรนะครับบนเวที คุณครูเหมือนกันครับ คุณครูสมเพียรชัยสุวรรณ แม่แดงขวางเป็นด้วยนะครับโอ้มาลาย
เดี๋ยวนี้ทางด้านของเพชรมณีครับนี่เคยเข้ากรุงเทพมาแล้วนะครับเพชรมณี อ้าวน้ำเงินกลับมาภาคนี้ต้องดูผลงานนะครับ
เพชรมณีอัญมณี ทีมงานสิทธิ์หม้อน้ำ ครูหนุ่ยอลงกรณ์ครูแอน อาจารย์ผาหม้อน้ำ
ทีมงานของท่านกำนันเทิดศักดิ์นะครับทางฝั่งแดง ไม่ทราบว่ากลับหรือยังครับท่านกำนันเทิดศักดิ์ เอา เมื่อช่วงหลังๆนี่ถือว่า สังเกตไหมพออุทิศมวยถ่ายทอดทีวีนี่ก็จะมีศรีสะเกษมีอุบล เยอะเลยครับ ช่วงหลังๆ
เพราะว่า
เอาเป๋ เป๋มวยชนะผมเอาเงินว่าเป๋นี่ฮะหกพันนี่เนี่ยไหน ฮะ โอ้ย เอาเท่เดียวบ่เออเอา มันแม่นบ่เลย
เอา
ก็คือบอกไงนะถ้าเอาพอกัน
เด็ดดวงกับเพชรภาคภูมิครับมานั่งรอเลยนะครับ
ลงตัวที่สามพันนะครับ
มาแล้วแพทย์สิงห์แต่งตัวให้แล้ว ไม่นับบนเวทีก็เหลืออยู่สามคู่นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ถ้าบอกว่าใครมาดูมวยแล้วไม่สนุก ให้ไปพบหมออดุลนะครับให้ไปพบหมออดุลด่วนนะครับถ้าดูมวยไม่สนุกวันนี้นะครับ นี่ จากความหวังดีจากโปรโมเตอร์แต๊ะตับแย่ครับให้ไปพบหมออดุลด่วนครับใครที่ดูมวยวันนี้ดูไม่สนุกนะครับ
ไม่ใช่ไปหาหมอปลานะ <laughs> อ้าวมาดูครับ เพชรมณี ประกายดาวครับ ศรีสะเกษเจออุบล จับขาได้แหมสาดขวาไม่โดนครับ ประกายดาว
เอามาดูยกสองนะครับ
ความสดน่าจะอยู่ที่เพชรมณีครับความเก๋าอยู่ที่ประกายดาว
โอ้ดูครับ ถือว่า เก่งคนละพศดังคนละพศครับแต่ว่าโคจรมาเจอกันที่ อบต.ตับแย่ครับ ตัวเล็กกว่านะครับทางด้านของเพชรมณีนี่เคยเคยไปกรุงเทพมาแล้วนะครับ โอ้ยซ้ายซ้าย โอ้ โอ้คู่นี้นี่สองหมื่นกับห้าพันเลยครับ เอา ค่ายสิงห์บัวน้ำกับค่ายของอาจารย์ตนปี วันว่างๆก็จะเลี้ยงไก่ครับตนปี โอ้ดูครับเฮ้ยจอมเก๋าจอมเก๋าจอมเก๋า อ้าว โอ้
เอาละครับยังมองไม่ออกบอกไม่ได้ครับต้องดูกันต่อครับคู่นี้ คู่ต่อไปก็ มานั่งรอเรียบร้อยนะครับเด็กหลวงกับเพชรบางโพ
สามพันนะครับ
เพชรแสนคมกับคิงหัน ส่งท้ายที่เชิดมงคลกับมาลัยเงินนะครับ
ตอนนี้คิมหันแจ้งมาที่ ทีมหันนี่แจ้งมาที่พันห้านะครับ แล้วก็ทางมาลัยเงินแจ้งมาห้าพันห้านะครับ โอ้ยัง ยังต้องเสียวกันต่อครับ ศึกรวมน้ำใจอบตตำยาดาวรุ่งเทศบาลด่านแสนชัย โดยโปรโมเตอร์แน็กตำยาวันนี้ขอบคุณท่านดรอภิชาธัญศรีดรช้างนะครับ ประธานจัดการแข่งขันวันนี้มอบหมายให้ หัวหน้าสมศักดิ์บุญรองนะครับหัวหน้าสถานีรถไฟวารินชำราบนะครับมาเป็นตัวแทน ประธานเปิดนะครับ ขอบคุณครับนายกสมศักดิ์ธรรมวัฒน์นายกจาก ตำบลตำแยเจ้าของพื้นที่ครับ
สมัยก่อนทำทางรถไฟนี่ ไปเจอแม่น้ำมูลครับว่ามันกว้างมากเลยครับก็เลยหยุดไว้แค่วารินชำราบนะครับ ที่จริงตั้งใจจะทำไปข้ามฝั่งไปฝั่งอุบลโอ้
แค่แค่วารินนี่ก็รถแอร์แล้วครับรถแอร์อัด เออถ้าไปถึงฝั่งเมืองอุบลนี่ก็ยุ่งเลยครับ
แต่อนาคตไม่แน่ครับเพราะเราจะทะลุไปถึงสปป.ลาวนะครับ
ทีมงาน คนที่เอาเงินมาวางเด็ดดวงที่ประชาสัมพันธ์ด้วยครับ คนที่เอาเงินมาวางเด็ดดวงที่ประชาสัมพันธ์ด้วยครับ
เอาละครับเพชรมณีเดินสาดแข้งยัดเข่า เอาครับเอาจริงนะครับเพชรมณี ประกายดาว ตั้งรับ ขวาตี เอาละครับเข่า ยาวๆแหลมๆนะครับประกายดาวลูกยางสวยครับ โอ้ ต่อย ซ้ายเพชรมณีก็ ล็อกไว้เข่าทั้งคู่ ทีบยัดซ้ายประกายดาว โอ้คู่นี้มันอีกแล้วครับพี่น้อง
คนที่เอาเงินเด็ดดวงมาวางที่ประชาสัมพันธ์ด้วยครับพันห้าเลยครับ
โอ้บวกด้วยหมัด ขวาตีด้วยเข่า
ยังต้องเสียวกันต่อกับนี่ยกที่สาม
โอ้เพชรมณี สายหลุดครับแม่ ประกายดาว ตั้งรับ วางแข้งขวาโต้
โอ้โห เพชรมณีโอ้
โอ้ย ได้กันสักทีครับก่อนกลับ
โอ้ เก๋าจริงๆครับ คนที่เอาเงินเด็ดดวงมาวางที่ประชาสัมพันธ์ด้วยครับ คนที่เอาเงินเด็ดดวงมาวาง พันห้าที่ประชาสัมพันธ์ด้วยครับ
เด็ดดวงกับเพชรภาคภูมินะครับคู่ต่อไป วันนี้ต้องยอมรับว่าคุณแพทย์ตำแยครับอาจารย์เหน่งศิวรัตน์ ครูหน่อยอาเซียนหน่อย บ้านบกวารินก็ รังสรรค์คู่มวยได้สุดยอดครับวันนี้
เดี๋ยวขออนุญาตครูแอนครับครูแอนที่ประชาสัมพันธ์ครับครูแอนที่ประชาสัมพันธ์ ครูแอนนี่หาตัวเจอแล้วคนที่วางเด็ดดวง ครูแอนที่ประชาสัมพันธ์ครับครูแอนด่วนเลยครับ อ่านี่ครูแอนนี่นี่นี่ใช่ทีมงานเดียวกันไหม ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ทีมงานเดียวกันไหม อ่าเดี๋ยวป๋าเขาบอกเขาขอเคลียร์ก่อน
มาดูครับ มาถึงยกสี่ครับ เพชรมณีสิทธิ์พ่อน้ำประกายดาวตรวจเป๋มวยไทยครับ อาจารย์เอกที่แรก ที่โดนเข่าใน ต้องดูที่พละกำลังครับคู่นี้ใครใครใครจะถอยใครจะอยู่ ใครจะ
สี่ยกสี่ โอ้มันอีกแล้วครับคู่นี้ครับมันอีกแล้วครับ
ดูทางแดงบอกเพชรมณี แม่ประกายดาวแกก็ ตั้งเอาไว้ขวางนะครับ เอาแล้วครับเพชรมณีลุยแหลกแล้วครับยกนี้ แม่ ประกายดาวอย่าหมดนะ อย่าได้ได้อย่ายุบก็แล้วกัน
โอ้คู่นี้วัดกันที่พละกำลังเลยครับวัดกันที่พละกำลังเลยครับ
ดูว่าประกายดาวยุบไหมถ้าไม่ยุบแล้วก็เพชรมณียุบ
โอ้โห เอาน้องสักน้องสักสะเทือน
โอ้ครับที่ให้ประกายดาวเก็บ ดูว่ากรรมการจะหมดไม่หมดนะครับ อ่า คนมีบอกว่า เอา
เอา เอาอีกแล้วครับปันอีกแล้วครับพอพลิกปันอีกแล้วครับ
ได้เหลี่ยมได้ทรงครับ ได้เหลี่ยมได้ทรง อ่า เอาละครับ เพชรมณีเอาเดินหน้า ประกายดาว ประกายดาวเพชรมณี โอ้
โอ้โห
ยังมีให้เห็นครับประกายดาว
โต้โต้มันโต้
โอ้ย ยังครับยังไม่ ยุบยังไม่ถอนครับ
สดกับเขาสดกับเขาสดกับเขา
ขวาดีกว่าสอง แหมก็ขวาโอ้โหประกายดาว แหม
ยอมรับเลยครับ หน่อยคณะอาจารย์สัก
เอาไปขวา แหม ขวางเอาไว้ เข้าขวา โอ้โห
พี่น้องครับตบมือตบมือ สุดยอด
ต้องยอมรับเลยครับแต่ละคู่ขึ้นไปนี่แฟนมวยได้เล่นทุกคู่เลยครับ
ใครดูมวยวันนี้เชียร์มวยวันนี้ไม่สนุกให้ไปหาหมออดุลครับ ให้ไปพบหมออดุลด่วนครับ รับยาที่ช่องแปด
ดูช่องแปดต้องกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ อ้าว
ก็ ทีมงานชักขา
โอ้วันนี้
คุณลุย
คุณแจ๊คตำแยนี่จัดให้พี่น้องได้ดู
ครับ
ไม่ใช่ดูครับจัดให้พี่น้องได้เล่นครับโอ้
ครับ
แฟนมวยเซียนมวยจำชื่อนี้เอาไว้ประภาสบุตรดีแต๊ะตำแย
แล้วก็ทีมผู้ประสานครับหน่อยพนาจารย์สาครเสียสันติครับ วันที่ยี่สิบไปมันกันต่อครับผู้กองวุฒิที่ปรึกษาคู่มวยที่ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์ครับ
หลายฝ่ายช่วยๆกันนะครับ มวยถึงจะมันครับ ถนัดไปคนละอย่างครับ คนถนัดจัดคนถนัดประสานคู่มวย
โอ้วันนี้อาจารย์ฟ้าใหม่เกียรติธรรมพรครับ ทีมงานจาก บางคล้าครับ ยกสุดท้ายครับสองหมื่นห้า
โอ้
แดงเพชรมณีน้ำเงินทัศประกายดาวครับ
ทุกอย่างเป็นไปได้ครับท่านผู้ชม มา ยกสุดท้าย ไม่มียกหกอีกแล้ว เอาละครับประกายดาวจะตั้งรับแล้ว เพชรมณียังคงเดินครับ โอ้โหประกายดาววันนี้ แกไม่หมดนะนี่ เออ เอาละครับเพชรมณี มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับเพชรมณี โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยไม่จบไม่จบไม่จบครับคู่นี้ยังไม่จบครับนี่ยกสุดท้ายครับ
เอาละครับ นี่ครับครูหนุ่ยอลงกรณ์สั่งเดิน เอาเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังเดิน ยังเป็นไปได้ตลอดครับ
โอ้ย
ประตูสวรรค์ยังไม่ปิดครับ ประตูสวรรค์ยังเปิดรอ
โอ้ยใจจะ ใจจะขาดใจจะขาด ใจจะขาด
โอ้โห
ต้องเอาผลงานเพลงของ อาจารย์สอนเพชรสอนสุพรรณมามาช่วยนะครับ
โอ้ดูครับ เพชรมณีประกายดาว
โอ้ยวันนี้พร้อมเลยครับ
โอ้ไม่ได้แข็งแตกเลย
จริงมันจริง
เอาไม่เจอจังหวะสองของประกายดาว นี่ทีมงานต้นศักดิ์ ตรวจเส อ้าวเพชรมณีเดินต่อย แม่ ตอนนี้ เพชรมณีก็ เดินตลอดนะครับ โอ้โอ้ย ดูท้ายๆเกมครับ
โอ้หมดยกสุดท้าย
โอ้ เอา
วันนี้มาเข้าเวรแทนเพชรน้ำหวานออิทธิศักดิ์นะครับทางด้านของประกายดาวเดี๋ยวต้องรอ ผลการคะแนนจากด้านล่างครับ
อาจารย์สมเกียรติครับจากสามชายนะครับ คำตอบสุดท้ายครับ ไปที่อุบลราชธานี ประกายดาวตรวจสีมวยไทยให้กำลังใจเพชรมณีสิทธิ์หม้อน้ำด้วย